ตัวไหน หนูแย้มยังหาไม่เจออยู่ไหนเนี่ยโอ้ตัวนี้1 2 3
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มออกไปเล่นกิจกรรมข้างนอกบ้านกันนะคะ แต่ก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องมาป้องกันและดักจับไวรัสด้วย นี่เลยนาสลีปนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเพียงแค่เขย่านี่นะหนูยิ้มหนูแย้มดูนะเขย่า แล้วก็เปิดฝา แล้วก็ บีบเข้าไปในจมูกเลยนะพ่นเลยนะคะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
อุ้ยเย็นเลย มันจะเป็นเหมือนผงๆเย็นเลยนะ
อ๋
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูยิ้มแย้มเอาอีกอันนึงนะคะ
อ
โอเค
เด็กๆใช้ได้ใช่ไหมคะแม่ปุ๋ย
ใช้ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะออกแบบมา สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเลยนะคะ สเปรย์ตัวนี้นะ พอฉีดเข้าไปแล้วจะเป็นผงที่สร้างชั้นเจลในโพรงจมูกอย่างรวดเร็ว เป็นยังไงบ้าง
เย็น
เย็น ตาหนูยิ้มบ้าง ตาหนูยิ้มบ้าง เพื่อป้องกันเชื้อโรคและไวรัสต่างๆในอากาศ เป็นยังไงบ้าง หอมใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
หอมมิ้นท์เนาะ เย็นมากสดชื่นด้วยนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคงั้นเราออกไปเล่นกิจกรรมข้างนอกเลยค่ะ ไปกันเลย
Let's go!
นี่เลยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ชื่อว่าตามหาเจ้าไวรัสตัวร้ายนะคะ แม่ปุ๋ยมีการ์ดให้ตรงนี้นะคะ แบ่งเป็น2ทีมนะคะ แม่ปุ๋ยอยู่ทีมหนึ่งหนูยิ้มกับหนูแย้มอยู่อีกทีมหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแข่งกันหาจับขึ้นมา แล้วแต่ละคนให้สังเกตไวรัสที่ตัวเองได้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน ของกำแพงนะคะ เอาแค่1ตัวเท่านั้น ใครเจอเร็วที่สุดคนนั้นได้คะแนนไปเลยค่ะ
หมดถึงจะได้
ใช่ค่ะ
ตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ต้องสีเหมือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนหมดกว่าจะได้คะแนนเหรอ
ใช่เลยค่ะแม่ปุ๋ยจะแบ่งครึ่งก่อนนะคะ
โอเค แบ่งครึ่งแล้วใช่ไหม
2
เดี๋ยวแป๊บนึงให้พ่อฟังสัญญาณจากข้อบอมนะ
เตรียมตัวเริ่ม
นี่นะคะ
ฮะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหน ถูกต้อง เอาแล้วตอนนี้หนูยิ้มแย้มได้1แต้มแล้วแม่ปุ๋ยได้หรือยัง
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ได้ถูกต้อง
โอ้ยอย่างนี้ทำไมเร็วอ่ะ
แม่ปุ๋ยไม่หา
หาแต่มันหา
อ๋อต้องหาพร้อมกัน
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
แม่ปุ๋ยได้แม่ปุ๋ยได้แม่ปุ๋ยได้
แม่ปุ๋ยได้แม่ปุ๋ยได้
มาเร็ว เร็วถึงต้องถึง
โอ้ยตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
แม่ปุ๋ยได้อีกแล้ว2-2แล้วตอนนี้2-2ไหนสีไม่เหมือนเลยสีไม่เหมือน
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ถูกต้อง3-2แล้วหนูยิ้มแย้มได้3แล้ว เอาแล้ว โอ้เร็วมากถูกต้อง4-2โอ้เร็ว
ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ได้อีกแล้ว 5-2
อุ้ยเอา เปลี่ยนตัวบ้างนะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
6-2 เอาแล้ว
ว้าไม่ทันน่ะ เดี๋ยวกันนะ
เร็วจัง
ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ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 
เดี๋ยว
8-2
ตัวเองเอาตัวเดิม
7-2 7-2แต่เขาหาเจอไง
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ หมดแล้วค่ะ
8-2หมดเวลา โหไหนขอดูหน่อยมันเป็นยังไง
นี่ เป็นแบบนี้ไงถ้าอย่างเช่นตรงนี้นะโผล่มาปุ๊บเราไปหาตัวไหนอย่างนี้โอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อย่างนี้ อย่างนี้อยู่ไหนนะนี่ไงเจอแล้ว
เหมือนกัน
หรืออาจจะอยู่ในนี้อาจจะมีตัวอื่นก็ได้
มีตัวอื่นก็ได้แต่ให้เราหาตัวไหนเจอก่อนก็เอาตัวนั้นเลยค่ะอย่างเช่นตัวนี้เหมือนตัวนี้ไง
โอ้ย
มีตั้งหลายตัวอยู่ในนี้นะ
โอ้ เฮ้ยพ่อบอมคิดออกแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกรอบนึง
สำหรับรอบนี้นะคะ
เล่นได้หรือยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูยิ้มกับหนูแย้มจะแข่งกันเองนะคะแม่ปุ๋ยมีแผ่นการ์ดคว่ำไม่อยู่นะ วิธีการเล่นนะคะหยิบแผ่นการ์ดขึ้นมาแล้วไปหาตัวเจ้าไวรัสนะคะใครเจอเจ้าไวรัสเสร็จแล้วก็เก็บแผ่นการ์ดไปได้เลยจนครบหมดแล้วมาดูตอนสุดท้ายนะคะว่าใครจะได้แผ่นการ์ดเยอะกว่ากันนะคะโอเคพร้อมหรือยัง
เราต้องรอให้พ่อบอมเช็คก่อนด้วย
โอเคเดี๋ยวให้พ่อบอมเป็นคนยืนยันเองนะ
คะ โอเค
1 2เริ่ม
ไปเลย
Let's go.
เร็ว
เร็วต้องดูสีด้วยนะเมื่อกี้หนูยิ้มหนูแย้มแอบผิดด้วยนะ
ผ่านค่ะหนูยิ้ม
หนูยิ้มผ่านค่ะ
หนูแย้มยังหาไม่เจออยู่ไหนเนี่ยโอ้ตัวนี้หายากเฮ้ยอยู่ไหน
หนูยิ้ม
อยู่ไหน
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเคโอเคหนูยิ้มหนูแย้มโอเค ถือไว้ถือไว้
อันนี้คืออุปสรรค
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเคโอเค
หนูแย้มโอเค
ตัวนี้
โอเคโอเคหนูยิ้มโอเคหนูแย้มโอเค
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
เค
อุ้ยไม่ใช่
แย้มโอเค
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเคโอเค
ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ย แย้มแย้มเค ยิ้มเค
ตัวนี้ค่ะ
ว้าวโอเคโอเค ยิ้มเร็วเร็ว ไหน โอเคหนูยิ้มโอเคหนูแย้มโอเค เร็วเร็วเร็วโอเค
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเค เร็วเร็วเร็ว
ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเคหนูแย้มโอเคหนูยิ้มโอเคจบหมดเวลา
เรามานับแผ่นกันดีกว่าว่าใครได้เยอะ
โอ้ได้เยอะพอๆกันเลยอะ
หนูยิ้มมานับแล้วหนูยิ้ม นั่งลง นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5
ได้ 9ค่ะได้11ค่ะ
เย้มเท่าไหร่
7 8 9
1
หนูแย้มได้11หนูยิ้มได้9นะคะเย้
เย้
นาซันลีตัวนี้นะเขาผลิตจากสารสกัดธรรมชาติที่ไม่ใช่ยาและไม่มีสารสเตียรอยด์ปลอดภัยกับลูกๆแน่นอนค่ะ เพราะบางทีเด็กๆจะอึดอัดมากถ้าให้ใส่หน้ากากอนามัยทั้งวันพาออกมารับอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านสักหน่อยก็ปลอดภัยไร้กังวลสำหรับวันนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสหรือออนไลน์ที่ inbox Facebook ดร.รีเซปพีหรือไลน์ตามข้างล่างได้เลยนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย